สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมวัน Easy นะครับ วันนี้ก็ จะมาปั่น stream คนดูนะผมเพราะว่าตอนแรกผมแบบเลื่อนๆดูแล้วไปเจอแบบไลฟ์สดคนหนึ่งนะพี่เขาตั้งชื่อว่า Blox Fruits แบกดันคนดูนะก็จะไปปั่นดูว่าจะแบบมันขนาดไหนก็ชื่อช่องก็ PTS เลยพี่คนดู800คนก็ ตักตบสตรีมเมอร์ไปเขาอยู่โลก2นี่หว่าลืมไม่ใช่กลับโลก2กันไป ก็เข้ามาในเซิร์ฟที่เขาอยู่ที่เรียบร้อย ตอนนี้เขาน่าจะแบบ ลงดันได้อยู่หรือเปล่าเออใช่ลงดันได้อยู่ก็ แล้วเขาลงดันเสร็จก่อนนะพี่จังหวะนี้ก็ รอไปครับไปไปไป รอตอนนี้ก็น่าจะแบบรอไปเขาลงดันเสร็จน่าจะด่านสุดท้ายแล้วมั้งใกล้ละ รอไปรอไปรอไป โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็เหมือนพี่เขากำลังจะลงดันใกล้เสร็จแล้วนะพี่ ก็ได้ก็น่าจะบอสใกล้ตายละเราจะรอตอนบอสใกล้ตายก็คือแบบ พอแบบพี่เขามาใช่ไหมผมก็จะแบบดักฆ่าพี่เขาเลย
ไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำ
combo แบบยับยับอ่ะแม่พี่เขาเกิดอ่ะ ถ้าเกิดประมาณตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมเตรียมค่ายมา ก็ถ้าพี่เขามาดูคลิปนี้ก็จะบอกว่าขอโทษนะครับพี่มัน
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ ผมขอโทษครับพี่
คือคอนเทนต์นะพี่ คำบอสตายก็เพิ่ง
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
มาเฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้ว ขอโทษนะครับพี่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  ขอโทษนะพี่ ขอโทษนะพี่ขอโทษนะพี่นี่ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับพี่ขอโทษนะครับพี่เฮ้ยมันมาโดนกูโดนกูโดน เฮ้ยผมโดนว่ะเฮ้ยผมโดนว่ะ ผมโดนว่ะเฮ้ยผมโดนว่ะผมโดนว่ะพี่ผมโดนผมโดนว่ะทุกคน ผมโดนว่ะทุกคนผมโดนว่ะทุกคนผมโดนว่ะทุกคน ทุกคนผมโดนว่ะทุกคนผมโดนว่ะไอ้เหี้ยผมโดนลุกผมโดนลุก ทุกคน นี่ใส่ลงไปละ เฮ้ยเฮ้ย ตายตายหนึ่ง เฮ้ยขอโทษพี่ผมไม่ได้ตั้งใจแต่ผมตั้งใจจะฆ่าพี่เฮ้ยโดนหนึ่งว่ะมีไม่โดนเหรอ ฮึบ แม่งไม่ตายไม่เลิกกูไม่ตายกูไม่เลิกกูไม่ตายกูไม่เลิกไม่ตายกูไม่เลิกเว้ยเฮ้ยมันมาแล้วกูไปแล้ว <laughs> เฮ้ยทั้งเซิร์ฟโดนทั้งเซิร์ฟลุมกระทืบ โดนทั้งเซิร์ฟลุมกระทืบโดนทั้งเซิร์ฟลุมกระทืบ เฮ้ยแตกไปสองระดับ AO มันตึงอยู่แล้วพี่บอกแล้ว AO เกี่ยวทั้งเซิร์ฟ นี่ ก็เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่พอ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 เฮ้ยเดี๋ยวกูเสียค่าหัวกูใจแล้วจ้าไม่บ่ายนะพี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ก็คลิปนี้ก็อย่าไปเล่นกับใครนะพี่ อย่าไปเล่นกับหาจะไปหาเรื่องกับใครนะ ก็เดี๋ยวไปขอโทษพี่เขาด้วย ก็ประมาณนั้นแหละพี่ ก็อย่าไปหาลงหาเรื่องนะ ออกเกมแม่งเลย ดูคลิปดูคลิปดูคลิป
สูตรพี่เลย พี่จัดการบอสเองก็ได้พี่จัดการบอสเองก็ได้
ดูคลิปดูคลิปทุกคนดูคลิปดูคลิป ไหม
เดี๋ยวพี่จัดการบอสเองก็ได้ เดี๋ยวพี่จัดการ พี่เผยอีกแล้วโอ้ใครฆ่าพี่เนี่ย
อ้าว
โอ้ย โอ้พี่
ก็ขอจบเกมเพลงกันเพียงเท่านี้นะครับผมก็สนุกมากครับ ก็ขอโทษที่PTS ด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมแล้วก็ฝากช่องพี่เขาด้วยนะ ก็ ไม่รู้ก็ไปเรียนขอโทษนะนั่นแหละ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม บ๊ายบายครับจุ๊มมา
เป็นแค่ใครบางคน ไม่ใช่ใครคนหนึ่ง ที่เธอคอยมาคิดถึงคอยห่วงใย เป็นแค่เพื่อนดีๆ ดีแล้วดียังไงเธอไม่รักไม่เคยจะแคร์